สวัสดีครับผม
สวัสดีครับกลับมาพบกับเรารายการจารย์ตุ้ยวินอาร์ตนะฮะ
ครับ
ก็วันนี้จะพาเข้าไปดูเป็น museum หนึ่งนะฮะที่แบบ มีลักษณะคล้ายๆเป็นสุสานใต้ดิน
ร้อนๆหน่อยไหม
ดูแล้วสำหรับคนที่ชอบประวัติศาสตร์ชอบของเก่าโบราณก็อาจจะโอเค
<laughs>
อาจจะรู้สึกไม่ได้กลัวแต่ดูแบบ น่ากลัวสำหรับบางท่านเพราะมันมีการตกแต่งโดยใช้โครงกระดูก
โครงกระดูกแต่น่าสนใจก็คือเออพี่กำลังคิดอะนะว่าเอ๊ะ
ครับ
หรือฝรั่ง โดยทั่วไปเขาไม่ค่อยกลัว หรือว่าเอเชียเนี่ย เราไปเจออย่างเงี้ยเราก็จะ relate กับวิญญาณเรื่องอะไรอย่างเงี้ยป่ะไม่รู้นะอันนี้
อันนี้วิเคราะห์ได้เลยอาจารย์เพราะถ้าเราลองนึกภาพสุสานของฝรั่งมันจะอยู่ในพื้นที่ของคนอยู่อาศัย เป็นเหมือนสถานที่นั่งอ่านหนังสือ
อืม นี่ไงปากซอยปากซอยที่
เป็นสถานที่ที่แบบคนไปนั่งแบบบางคนคู่รัก เขาเหมือนแบบนัดเดทกันก็ไปนัดกันตามแบบพวกสถานที่แบบนี้คือแบบเป็นเป็นที่มันเป็นเหมือนคนที่มี
สุสาน สวยๆ แต่เราจะไม่ไปเดทที่วัดดอน
อืมเป็นคนที่เป็นแบบนักปรัชญานักเขียนนักอ่านอะไรพวกนี้ที่มีชื่อเสียงดังๆในแต่ละพื้นที่อ่ะคนจะเข้าไปทำแบบเป็นพื้นที่สาธารณะ
ใช่ไหม อืม
แต่มันคนละอารมณ์กับของเอเชียหรือคนไทย
วัดดอนวัดดอน
มันภาพของเรามันโผล่ขึ้นมาปุ๊บพอบอกเป็นสุสานมันคือป่าช้าก่อนละ
ป่าช้าเออไม่มีใครไปอยู่
มันดูน่ากลัวมันดูมีพวกแบบ
ใช่ใช่
เอ่อพวก
ก็จริงก็จริง
ผีพวกอะไรต่างๆในความรู้สึกไง
ก็ อย่างง่ายๆสุสานที่ฝรั่งเศสอะลาปแชสใช่ไหมเอาเสียงถูกปะไม่รู้ใช่ไหม
อ่า อ่า
ที่ใหญ่ คนดังๆสวยมากเลย
ครับครับครับใช่
สวยสวยแต่ก็ก็เป็นเป็นสุสานนะนะกลางคืนก็ไม่อยากเดินหรอก
อ่าใช่ ใช่บางโรงแรมยังอยู่ข้างสุสานบรรยากาศแบบรอบๆสุสานอะไรเงี้ยมันเป็นที่แบบที่เป็นพื้นที่ที่ดี
แต่สวย แล้วเขาก็จะวางดอกไม้กันช่วงอีสเตอร์อะไรเงี้ยช่วงระลึกอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วเขาจะไม่กลัวกันนะฮะเดินผ่านกันไปผ่านกันมาแบบเนี้ยอืม
นะฮะ ครับก็อันนี้เป็น อ่ะฮะอยู่อยู่เอ่อเรียกว่าเป็นสุสานใต้ดินของคณะคาปูชิน
ครับ
นะครับ แล้วก็เรียกว่าโครงการนี้สร้างตั้งแต่ประมาณหนึ่งหกสองหก
ครับ
นะครับ ก็โดยเรียกว่าคำสั่งของโป๊ปนะฮะในยุคนั้นนะฮะก็คือเออร์เบิร์นที่แปด
ครับ
แล้วผ่านทางอนุชาของพระองค์
อืม
นะฮะคือคาร์ดินัลอันโตนิโอบาเบรินีนะฮะเอ๊ะบาเบรินีเนี่ยลองจำชื่อไว้นะก็เป็นตระกูลใหญ่ตระกูลหนึ่ง
ครับ อืมอ่ะ
นะครับ แล้วก็ สุสานนี่นะฮะที่ข้างล่างเป็นอย่างที่บอกใต้ดินก็จะประกอบด้วย กระดูกของคน นะแล้วเอาชิ้นส่วนต่างๆนะ
ครับ
นะฮะถามว่าเป็นกระดูกใครก็คือกระดูกคณะของนักบุญเหล่านี้เขาบอกถึง สามพันเจ็ดร้อย คน
ครับ
แล้วก็เอามาแบ่งชิ้นนะ
ครับ
นี่ครับว่า
ครับ
ไม่นั่นนั่นแสดงว่าต้องรอเปื่อยกันนะถูกเปล่าถึงจะเอากระดูกมาได้นะเออก็ไม่รู้เขามีขั้นตอนฝังไปในดินก่อนแล้วก็ขุดมา
อ่า อืม
หรืออะไรงี้ป่ะใช่ไหมคือมานั่งเลาะแล้วไม่ไหวหรอกใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่เป็นอันว่ากระดูกเนี่ยอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากเพราะมันเอาชิ้นเล็กชิ้นน้อยมาเรียงกันเป็นวงรีเป็นโค้งเป็นดอกไม้เป็นอะไรนะฮะ
อืม
เดี๋ยวท่านลองดูรูปที่เราแทรกให้ดูนะครับ
ครับ
ซึ่งก็มาเขาเชื่อว่ามาจากกระดูก สามพันเจ็ดร้อย คนเลยนะครับ แล้วก็พี่มันไหนก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะเปิดตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับ
ครับ
แล้วก็ ก็มีประติมากรรมมีวัตถุทางศาสนานะครับมีสิ่งของใช้ประจำวันของนักบวช ก็เขาบอกมีผลงานที่โดดเด่นอ๋อใช่ใช่ Saint Francis in Meditation มีงานของคาราโจอันหนึ่งด้วย
ครับ
เดี๋ยวเราก็พยายามจะแทรกรูปให้ดูด้วยนะฮะซึ่งก็นั่นแหละก็เป็นแกลเลอรี่ที่เล็กๆแต่ที่น่าสำคัญก็อย่างที่บอกก็วิธีเขาเรียงกระดูกนึกออกไหม คือไม่น่าเชื่อเลยเหมือนกับคือเหมือนรูปวาดเลยอะแล้วก็เดาว่าไอ้กระดูกชิ้นนี้ก็ต้องเป็นนิ้วก้อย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 เหมือนกันอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหม
อืม ใช่ก็มันทำให้เป็นเหมือนงานศิลปะด้วย
แล้ว อืมใช่มันเป็นไม่เป็นงานศิลปะเลยใช่มันเป็นงานศิลปะแต่ไอ้ที่หลอนหน่อยก็หัวกะโหลกนี่แหละ
ในตัวนะครับ อืม อืม
นะฮะ
ครับ
ก็เป็นอะไรที่ แต่ว่าก็เป็นไปได้นะฮะอย่างที่บอกก็อาร์ตว่าเขาทำมาเพื่ออะไรจุดประสงค์
ก็ให้ให้คนรำลึกถึงความตายอ่ะ
มรณานุสติ
อืมมรณานุสติคือแบบให้รำลึกถึงตลอดว่าอ่าทุกคนก็
ใช่ไหมว่าวันหนึ่งนี่เราก็ จะต้องจบด้วยอย่างนี้ใช่ไหม
ต้องจากไปอ่าใช่ครับ
ใช่ใช่เพราะนั้นก็ใช้ชีวิตยังไงใช่ไหม
ให้มีสติ
ในโลกนี้นะวันหนึ่งเราก็ต้องไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้วนะครับ
อ่าใช่ครับผม
โอเคครับครั้งหน้านะครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ